โดยท่านแรกครับเป็นผู้กำกับซึ่งพูดชื่อไปรับรองว่าทุกคนต้องรู้จักครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ผลิตภาพยนตร์มาอย่างยาวนาน และแต่ละเรื่องนั้นก็ต้องเรียกว่าเป็นการเขย่าวงการหนังไทยให้เป็นกระแสแรงนะครับ แล้วก็สร้างรายได้อย่างถล่มทลายด้วย นั่นก็คือพี่ปรัชปรัชญาปิ่นแก้วนั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่ปรัชหน่อยนะฮะ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับขอบคุณครับพี่ปัดครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่ออีเวนต์จัดคอนเสิร์ตนะครับจัดแฟนมีตติ้งระดับเรียกว่าระดับโลกก็ได้นะครับ แล้วก็ยังที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของศิลปินนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยหลายท่านเลย เรียกว่าพูดชื่อนักแสดงคนไหนไป ก็อยู่ในการดูแลของพี่เขาทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือพี่โอมสมฤกษ์ร่วมบุญนั่นเองครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวพื้นถิ่นอีสานสมัยใหม่ครับ ที่จะพาผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปสำรวจมิติที่เรียกว่าพิศวง น่ากลัวหลอนสั่นประสาท แต่มีบูแอคชั่นดราม่าเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ครบรสแน่นอนนะฮะพูดขนาดนี้ก็คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้เรื่องราวแล้ว ใจเย็น ๆ เพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องกันในเดือนหน้า ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยและได้ฉายได้ชมกันแน่นอนภายในปีหน้านะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับนอกจากพิธีบวงสรวงแล้วเรายังได้นำพระไม้ครับ ที่อยู่ในโปสเตอร์มาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะสักการะบูชานี้เป็นของจริงนะครับเท่าที่ได้ศึกษามานะฮะ ขณะนี้เนี่ยเป็นฤกษ์อันมงคลแล้วครับสำหรับพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องพระไม้นะครับ ขออนุญาตเชิญท่านแรกครับ คุณสมฤกษ์ร่วมบุญครับ ท่านที่นางเอกสาวสวยน้องมุกดานรินทร์รักษ์ครับ พี่บีธีรพงศ์ครับ พี่ธนิตจิตนุกูลครับ คุณบัณฑิตทองดีครับ อาจารย์ไก่ด้วยนะครับ ยะสกะชัยสอนครับ คุณนพพลมณีพันธ์ครับ อาจารย์แม่ดรทิติรัตน์วิชัยดิษฐ์ครับ อาจารย์มายประภาดาวิชัยดิษฐ์ครับ
หาราชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทีมงานนักแสดงได้ฤกษ์ได้ชัย อุวาปมัง ยะวะ สาธุสาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะคุรุภมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะยุวาปมังโห ตุโคนามะพันเตสาธุโนมหาภมาขมามิหังพันเตปาโมขังสารถีนังยังพันเตนามะสการะบูชาองค์พระพิฆเนศจงประสิทธิให้ภาพยนตร์พระไม้ให้ประสบความสำเร็จพร้อมทีมงานพร้อมใจกราบไหว้บวงสรวงเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จยะวะนังยะวะโส อันเตสาธุโนอุปตวาภุมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังพันเตนะมะตุนา นมัสการเทพจันทร์ยังอุปตวานมัสการเทพอังคารโสหังพันเตนะมะนมัสการเทพพุทธอุปตวานมัสการเทพเสาจักขะตุมหังโหตุโคนายังรัตนังธรรมรัตนังนุภาเวนะสุราสีนุภาเวนะมหาราชาปุเพวโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังจะมหาบวงสรวงบูชาพระไม้เทวภาพยนตร์เทวยังจักขะตุมหังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววังมหาเมตตันมหากรุณามหามุทิตาเทวยังโหตุโคนายังสัพพุทธาเทวยังโหตุโคนามะสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสามหาพรหมสวรรค์นมัสการจาตุมหาจาติกามหาพรหมอาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังพร้อมทีมงานนักแสดงพร้อมใจกราบไหว้บูชาเทวยังอุปัตตวามหาพรหมามหาเทวานังแสดงโดยเทวายังมหาราชาภาพยนตร์นิยมองค์มหาราชาปุมเพวาโสมหาราชา มหาพรหมากมามิหังพันเตปาโมกังคาระเทนางภาพยนตร์พระไม้เทวยังนำแสดงโดยเทวาภูมาจันสีเทวายังอุปัตมุกตาเทวานังอุปัตตวาเดชบารมีปีชาคนเทวานังมหาราชาภูเปวาโสมหาพรหมากมามิหังพันเตปาโมกังโอมเทวรามจากกุรุมหาเทวาเตชวาโสโหตุภุมมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังพันเตมหาบวงสรวงโอมพระพิฆเนศจงประสิทธิให้ภาพยนตร์พระไม้ประสบความสำเร็จขอพรจากนั้นเทวายังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนายังอริยสัจตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะ พันเตบารมีภูมิมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังปัตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังมหาเมตตามหากรุณามหามุทิตาอุเบกขาเทวามหาพรหมา16ชั้นฟ้าเทพเทวาทั้งสี่ทิศทิศเหนือ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ได้เงินได้ทอง สมความปรารถนาทุกจังหวัดของประเทศไทยอุวะนังยังพันเตสาธุ ยังพันนังภิกเววางนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามาปมัง
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
เตจะบารมีโสจักขาตุมังโหตุ
ให้พระไม้นะครับวันนี้ถือเป็นเรื่องเป็นมงคลนะครับทำพิธีบวงสรวงนะครับ
ยังพันเตเดช ยังพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมังโหตุโกนายันโตโพธิยา
ไกลๆเลยครับ
ไปถึงที่องค์พระหน่อยที่ไป ถึงที่องค์พระ ยังแรง
โปรยด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
แรง แรงหน้าแรงหน้าเลยยังพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมังโหตุโกนาไปที่องค์พระหน่อยนะไปที่องค์พระ ยังพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมังโหตุโกนายังอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามาพันเตเดโอมเทวรามหาราชาภุมเปวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววังสาธุสาธุสาธุพันเตเมตัญญา
สาธุสาธุสาธุนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องอันดีนะครับ วันนี้ทำการบวงสรวง เป็นการเปิดบริษัทปั้นฉายสตูดิโอนะครับ และที่สำคัญก็คือหนังพระไม้ด้วยครับลำดับถัดไปขออนุญาตถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ ขอเชิญคุณสมฤกษ์ร่วมบุญครับบริเวณ
ขออนุญาตนะครับทุกท่านครับ ครับผมดีครับ ชมพู่
เชิญพี่ปื๊ดด้วย ชมพู่เชิญครับ
สองสามครับผมขออนุญาตนะครับอาศัยย่อนิดนึงครับ
อื่นเขา
ท่านใดยังไม่ได้
เรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับขออนุญาตเป็นช็อตสำหรับประชาสัมพันธ์นะครับ